ไปพบกับน้องน้ำพันช์ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวพิชภาคำดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำพันธ์ค่ะ
ก็ฟังน้องพันช์ก่อนเลยนะครับบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายครับ
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่ม.3และหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่วาดหนูอยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอายอยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันแล้วก็บอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรื่องความทรงอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี10หน้ากระดาษ A4 คงหยุดใจนี้บ่อยู่ ขอบคุณค่ะ
อ้าวมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการครับ
น่ารักเนาะ
น่ารักครับเราดูแล้วเรายิ้มไปเรามีความสุขมากๆอ่ะมันได้เคยเห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆนะครับมาวันนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปมากมายแต่เขาเล่นจริตจัก้านเนี่ยมันออกมาในเพลงที่มันกำลังพอเหมาะพอควรพอดิบพอดีแล้วเขาร้องเนี่ยเขายิ้มไปอะไรไปอย่างเงี้ยคือแบบ
เขาเป็นคนหน้ายิ้ม
เป็นคนหน้ายิ้มไงมันก็เลยเข้ากับเนื้อเพลงวันนี้
ชอบที่หนูขึ้นไปเล่นกับแม่ไปโปรยเสน่ห์กับพวกพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักมาก
น่ารักมากนี่หนุ่มๆบอกน่ารักมาก
เอ้ยพวกนี้โอ้โหจริงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ถ้าสังเกตดีๆนะไต้ฝุ่นมันไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นนะ เขาน้องน่ะมันเข้าไปหาไต้ฝุ่นแต่ไต้ฝุ่นพยายามยัดเยียดไอ้ออฟนะ ออฟมันจะจับมือออฟแล้วเอาส่วนออฟเขาไม่รู้นะว่าน้องเขาไม่ได้เข้าไปหาแกนะ ส่วนออฟก็ คือจะเล่นกับเขาอะเล่นกับเขาเหมือนจะเจ้าชู้ร่วมกับเขา ส่วนออฟไม่รู้ เหมือนกับ
ยิ้มเลยกำลังยิ้ม
ว่าถ้าเป็นหนังนะก็คือนางเอกไม่ได้
ปันใจให้อีกคนนึง
ไม่ได้รักพระเอก ส่วนพระเอกเนี่ยไม่ได้รักนางเอกแต่โยนนางเอกไปให้เพื่อน ส่วนเพื่อนไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอา
จีบเต็มที่
โอ้เรือนแพชัดๆ
ถ้าย้อนกลับไปดูจะเห็นภาพนั้นเลย โอเคหนูมองคนถูกแล้ว
น่ารักดีลูกวันนี้น้ำพันธ์ทำได้น่ารักมากๆเลยค่ะลูกชอบมากๆเลยค่ะ
เอาล่ะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังดาวของเราบ้างดีกว่าไต้ฝุ่นกับคนใจง่ายครับ
น่ารักสดใสจริงๆสำหรับคุณน้ำพันธ์แต่ช่วงหน้าเตรียมพบกับความหล่อของคุณไต้ฝุ่นสาวๆห้ามพลาดนะครับ